เดี๋ยวเราไปดูรอยที่พ่อทำ
บ้านมันกั้นน้ำท่วมหรือเปล่านะ
โอ้โหกระถางต้นไม้ ดูดิ ร่วงลงพื้นหมดเลยลอยมาถึงเนี่ย
ลอง
โอ้ยท่วมยาวเลย
เนี่ยที่เขาบอกว่าน้ำจะท่วม ขนาดตกแค่นี้นะเนี่ยยังไม่ได้ตกทั้งวันทั้งคืนหลายวันหลายคืน
เนี่ย มันอาจจะตกตั้งแต่เที่ยงเลยนะ เพราะมันมืดตั้งแต่เราออกไป
เราออกไป11 โมง
น้อย ก็น้อยบอกเมื่อคืนเมื่อเช้าฝนขอนแก่นตกหนัก มันมาไวขนาดนั้นเลยดูบ้านหลังนี้สิ
ไปเซเว่นไม่ได้แล้วน้ำท่วม
โอ้ดูบ้านหลังนี้เลย
พอตก
นั่งเฝ้าเลยเหรอ
นั่งเฝ้ารถเลย
เฮ้ยมันท่วมยาวเลยนะเล้ง
อืม
ไม่เคยท่วมเยอะขนาดนี้นะ
ใช่ มันก็สูง ดูบ้านเขาน้ำท่วมเลย สงสารจังเลย อยู่ลำบาก ดีนะบ้านอันน้อยสูง
นี่น้ำใสดูบ้านหลังนี้นะ
ถังขยะลอย
นี่ประตูเนี่ย ดูนะบ้านเรา
บ้านอันน้อยเปียก
เที่ยววันคารเลย
บ้านอันน้อยเปียก
ครับ
บ้านเขาสูง
ตรงนี้สูงแต่หอตรงนี้เนี่ย ท่วม
ท่วมท่วมแล้ว
น้อยอยู่ขอนแก่น
ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ท่วม
แหมผมไปหอดคุณเลยข้างในเลย
อันน้อยอยู่ไหน
ถังขยะคว่ำหมดเลย
อันน้อย
เห็นไหม
ถ้ามันไม่หนักมันก็ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
เด้งดูบ้านหลังนี้โอ้ดูบ้านหลังใหม่
อืม
รีโนเวทใหม่
มันต้องยกสูงอ่ะ
ต้องยก
ถ้าจะอยู่อ่ะ
โอ้โหดูร้านตัดผม
อืม เล่นของหนักเลย
ในบ้านหลังนี้รอดสีเหลือง
อยู่สูงมาก
โคตรสูง สูงเหมือนไฮเพื่อนเลย
อืม อืม
แถวนี้เริ่มสูงแล้ว แต่ก็มีหลังต่ำอยู่ เนี่ยหลังต่ำ นี่ซ้ายมือหลังต่ำ เราขับแรงไม่ได้เข้าบ้านเนาะ ใครขี่ เรียกว่าอะไรแสงสีเขียว
ยาย
ดูปากทางเข้าหมู่บ้านเรา ท่วมอีกรอบนึง
อยู่บ้านนั้น
ดูหอพักขวามือนี้
อืม
บ้านหลังนี้ก็ต่ำนี่ไงที่เปิดไฟเนี่ย ต่ำต้องสูบออก
บ้านน้องอยู่ขอนแก่นค่ะ อันนี้บ้านน้องก้าอยู่กรุงเทพครับ
โอเคพอแล้วน้ำใสตรงนี้ไม่ท่วมบ้านเราสูง